สวัสดีครับ บ่าวอ้วนชาแนลpeterวันนี้ นำพา เพื่อนๆมาดู เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้รอขึ้นรถรางนะครับ จะวิ่งชมสันเขื่อนครับ จะมีตลาดริมสันเขื่อนครับ ไอ้เหล็กกลมๆนี่คือแท่งเหล็กเหนียวนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร หนา ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ใช้ในการก่อสร้างท่อระบายน้ำลงน้ำลงลำน้ำเดิมและท่อระบายน้ำฉุกเฉินนะครับ
เงียบไป
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม วันนี้เราก็ไปเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลชลสิทธิ์นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเลยครับ ไปดูริมน้ำนะครับ